โมเมนต์สุดอบอุ่นท็อปดารณีนุชสุดปลื้มทำหน้าที่แม่เดินส่งลูกชายคนเล็กเป็นฝั่งเป็นฝาเข้าพิธีแต่งงาน สายตาแม่บ่งบอกทุกอย่าง เรียกได้ว่าบรรยากาศสุดอบอุ่นที่ทำเอาคนเป็นแม่อย่างท็อปดารณีนุชโพธิปิติ ปลื้มปริ่มเป็นที่สุด เมื่อลูกชายคนเล็กอย่าง กัตกริน เข้าพิธีวิวาห์แฟนสาวคนสวยโดยทางด้าน ท็อปดารณีนุชได้ทำหน้าที่เดินส่งลูกชายเข้าพิธีแต่งงานด้วยความภูมิใจ สายตาแม่บ่งบอกทุกความรู้สึกหลังเห็นลูกชายเป็นฝั่งเป็นฝา โดยในงานมีเพื่อนๆนักแสดงในวงการบันเทิงไปร่วมเป็นสักขีพยานรักกันอย่างคับคั่ง อาทิ นีโน่เมธานี แหม่มจินตรา ชูชุดาภา กิ๊กสุวัจนี เสนาลิง หน่อยบุษกร และคนอื่นอีกมากมาย โดยทางด้านคุณแม่อย่าง ท็อปดารณีนุช สุดปลื้มพร้อมโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตได้ทำหน้าที่ของแม่ในทุกช่วงเวลาของชีวิตลูกมาเสมอ ทำจากหัวใจ จากนี้ไปจะมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่รักลูกอย่างที่แม่รัก